สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันนี้วันจันทร์ที่หก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสาม นะครับวันนี้พระศาสนจักรให้เราระลึกถึงนักบุญเปาโลมิกิพระสงฆ์และก็เพื่อนมรณสักขี ของประเทศญี่ปุ่นนะครับในเอเชียของเรานี่เอง ในคริสตศักราชหรือว่า ปีคศหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ท่านก็ถูก ฆ่าและเป็นมรณสักขีพร้อมกับเพื่อนมรณสักขีอีก ยี่สิบห้า รวมเป็น ยี่สิบหก นะครับที่เมืองนางาซากิ ซึ่ง ที่เมืองนางาซากินี่เองปัจจุบันก็ยังมีเป็นสถานที่ที่เป็นแสวงบุญของบรรดาบรรดาคริสตชนทั้งหลายนะครับก็เป็น ที่ที่ ชาวเมืองต่างก็มีความเชื่อความศรัทธา ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยใน ศตวรรษ ที่สิบหกคือใน หลังปี หนึ่งพันห้าร้อย กว่าไปแล้วเนี่ยนะก็ความเชื่อคาทอลิกก็ไปถึงญี่ปุ่นนะเข้าไปในญี่ปุ่นโดยมิชชันนารี คณะเยสุอิตคือนักบุญฟรังซิสเซเวียในปีคศหนึ่งพันห้าร้อยหกถึงหนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ คณะเยสุอิตก็เข้ามาเป็นคณะแรกเลยแล้วก็ได้ทำการประกาศข่าวดีเขาบอกว่าในปีหนึ่งพัน ห้าร้อยแปดสิบเจ็ดนั้นมีคริสตชนที่เป็นชาวญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ สองแสน คนแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมาก็มีความตึงเครียดมีการเบียดเบียนศาสนา เกิดขึ้น มีวัดต่างๆถูกทำลายมากมายมิชชันนารีก็ต้องแอบประกาศแพร่ธรรมอย่างลึกลับอย่างลับๆนะครับ และ ในเวลาต่อมาอีกประมาณสิบปี เมื่อถูกเบียดเบียนถูกอะไรมากมายแล้วกลับมีคริสตชนเพิ่มขึ้นอีกเพิ่มอีกประมาณ หนึ่งแสน คนนะครับรวมเป็นแสนคนเลยแม้จะถูกห้ามปรามถูกปราบถูกอะไรก็ตามก็ดูเหมือนยิ่งปราบยิ่ง มีทวีมากขึ้นจำนวนนะครับในก็ในในสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นอย่างนั้น ใน ผลที่สุดแล้วนะใน การ สงสัยการเกลียดชังต่อบรรดามิชชันนารีก็เพิ่มมากขึ้นในปลาย ศตวรรษที่สิบหกก็เพิ่มมากขึ้น เมื่อเรือของชาวสเปน ถูกยึดที่ชายฝั่งประเทศญี่ปุ่นก็พบว่าบรรทุกปืนใหญ่อยู่ในนั้นผู้แทนจักรพรรดิ ญี่ปุ่นในเวลานั้น ชื่อว่า โตโยโตมิ โตโยโตมิฮิ เดโยชินะครับก็เป็นผู้ออกคำสั่งให้ลงโทษคาทอลิก ยี่สิบหก คนให้ถึงแก่ความตายก็เป็นที่มาของ มรณสักขีเปาโลมิกิและเพื่อนมรณสักขี ทั้ง ยี่สิบหก ท่านนั้นก็คือประกอบด้วยชาวญี่ปุ่นที่มาเป็นคณะเยซูอิตเป็นพระสงฆ์สาม สามท่าน ชาวต่างชาติคณะฟรังซิสกันอีกหกท่านและที่เหลือก็เป็นฆราวาสคาทอลิก ชาวญี่ปุ่นแล้วก็มีเด็กๆรวมอยู่ด้วย พวกเขาก็ถูกลงโทษตัดสินให้ตายโดยการตรึงกางเขนหรือว่าแทงด้วยหอกหรือแหลน และแต่ว่าก่อนที่จะ ลงโทษให้ตายนั้นก็ถูกจับให้เดินทางระยะยาวประมาณ หกร้อยไมล์ ก็ เดินไปยังเมืองนางาซากิ ระหว่างทางเดินพวกเขาก็ ถูกทรมานต่างๆนานา เพื่อ เป็นตัวอย่างไม่ให้คริสตชนนั้นกล้าที่จะเป็นคริสเตียนให้คริสตชนนั้นทิ้งศาสนา แต่ทั้ง ยี่สิบหก คนนั้นก็กล้าหาญเดินทางไปร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ไปจนกระทั่งถึงเมืองนางาซากินั้นและที่เมืองนางาซากินั้น ท่านทั้งหลายเหล่านี้ ก็ถูก ประหารถูกประหาร ในเวลา ต่อมานั้น เหตุท่านนักบุญเปาโลมิกิและเพื่อนเพื่อนที่ถูกประหารนั้นก็ มีความยากลำบากไหมยากลำบากแน่นอนที่สุดอะต้องต้องเป็นนักโทษประหารก็ต้องลำบาก ท่านเปาโลมิกิก็ร่วมมือกับพระสงฆ์ฟรังซิสกันอีกคนหนึ่งที่ถูกจับและประกาศเทศสอนความเชื่อที่มาด้วยกันนั้นก็ ให้กับสอนให้กับฝูงชนที่พากันมาเยาะเย้ย และพวกนักโทษระหว่างทางเดิน ไปแดนประหารนั้นท่านเป็นลูกของนายทหารชั้นหัวหน้าที่มั่งคั่งเกิดเมื่อปี หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง และได้เข้ามาในพระศาสนจักรทั้งครอบครัว ท่านได้เข้าคณะเยซูอิตตั้งแต่ยังหนุ่มสำหรับเปาโลมิกิ และช่วยให้ชาวต่างศาสนามากมายนั้นนับถือ ศาสนาคาทอลิกศาสนาคริสต์ภารกิจสุดท้าย ในการประกาศพระวรสารของเปาโลมิกิ เกิดขึ้นตอนที่ท่านถูกแขวนไว้บนไม้กางเขนแหละและท่านก็เทศสอนขณะบนกางเขนบอก เหตุผลประการเดียวที่ฉันจะถูกฆ่าก็เพราะฉันได้สอนคำสอนของพระคริสต์ ขอขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับเหตุผลนี้ที่ฉันจะต้องตายฉันเชื่อว่าฉันกำลังบอกข้อความจริงแก่พวกท่านก่อนที่ฉันจะตาย และตามแบบอย่างของพระคริสต์เจ้าฉันให้อภัยผู้ที่ฆ่าฉันฉันไม่เกลียดพวกเขาฉันขอพระเจ้าทรงเมตตาต่อทุกคนและฉันหวังว่าเลือดของฉันจะตกลงบนเพื่อนพี่น้องของฉันประดุจฝนที่ก่อให้เกิดผล นักบุญเปาโลมิกิและเพื่อนมหาสักขีอีกยี่สิบห้าคนก็ถูกแทง ด้วยหอกบ้างด้วยแหลนบ้างถึงความตายถึงแก่ความตายวันที่ห้ากุมภาพันธ์หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ สถานที่ที่ทุกวันนี้เรียกว่าเนินเขามรณสักขีที่นางาซากินั่นเอง แล้วก็ในที่สุดพระสันตะปาปาปีโอที่เก้าก็ประกาศแต่งตั้ง ทั้ง ยี่สิบหก ท่านนั้นเป็นนักบุญในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสอง พี่น้องครับนี่ก็เป็นที่มาของ นักบุญเปาโลมิกิและเพื่อนมรณสักขี ก็ประวัติ ด้วยความเชื่อด้วยความมั่นใจและด้วยความเข้มแข็งเราจะเห็น ถ้าเกิดใครเคยไปที่นางาซากินะประเทศญี่ปุ่นเนี่ย เราจะเห็นเป็นเมืองคริสตชนเลยก็ได้มีวัดคาทอลิกเยอะแยะแล้วก็มีอนุสาวรีย์มีมีสักการสถาน ของท่านนักบุญเปาโลมิกิ ก็ถ้าเรามีโอกาสเดินทางไปที่นางาซากิไป ไม่ใช่ไปเที่ยวอย่างเดียวแต่ว่าไปเพื่อสวดภาวนาเพื่อระลึกถึง ท่านนักบุญขอท่านนักบุญช่วยเหลือในชีวิตของเราให้เข้มแข็งเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเมืองนางาซากิก็เป็น เมืองที่ตอนนี้ตอนนี้นะก็สงบแล้วก็มีทิวทัศน์ที่สวยงามและเป็นเมือง อยู่ชายทะเลด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็พี่น้องถ้ามีโอกาสนะครับก็แทนที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่นเฉยๆไปก็ไปแสวงบุญที่นางาซากิก็ไม่แพ้ที่ไหนในโลกหรอกครับบางทีอยู่ใกล้ๆบ้านให้เราไม่ได้สนใจเท่าไหร่แต่ว่า ไปแสวงบุญที่นางาซากิที่เปาโลมิกิเนี่ยเราจะได้อะไรเยอะแยะเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ขอพระพรของพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตหลั่งลงท่านทั้งหลายและดำรงอยู่ตลอดไปเทอญ